สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไสสาวแพง
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC แม่น้องลิงเนาะ
สบายดีพี่น้อง
บ่แพงเป็นสาวๆ
พากันมาตลาดแคม
มาฮอดตลาด
โค้งพี่น้อง
ตลาดบ้านดงเนาะ
บ้านดงดอกไม้พี่น้องเอ้ย
ตลาดบันดุง
บ่แพงเจ้าเป็นหยังเจ้าคือเศร้าแท้จะบอกข้อยดู
ซ่องข่อยบินนะ
สบายด
เอ้า
ซ่อี
FC บ่าวกัปตัน
เป็นแนวใด
งเบาแพงมีปีกบ่มันจังบิน
บินเวิบเวิบ
บินหนีแล้ว
ปะปะปะบ่เว้าไรยายห่างรอตลาดไป ซ่องใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเข้าระบบบ่ได้
อ้วนอะไรบ่เอา
ปาโธ่
อืม เกิดการผิดพลาด
อุ้ย ไว้เลยมีควาย ไปถ่ายเอาอีหมอมัน
มื้อนี้แม่น้องหลิงก็มา
หมอหน่อยหมอ
ตลาด
ตลาดพี่น้อง
บ้านดงดอกไม้กับสาวแพง
เขาป่าลิงปลาลุดบ่ได้
กับบ่าวกับสาวแพง
ตลาด
มาขาย
และก็
นี่
บ่นี่
บ่าวแพง
เข้มโค้งพี่น้องเข้มกับบ่เข้มมาได้ประมาณ 2ลัก
บ่แคบบ่แคบ
แต่ตรงกับจังหวัดอำนาจเจริญ ตรงกับอำเภอชนุมาน
เป็นสีบ่ม่วน
ตลาดแรก
เป็นหงอยๆ
แม่พี่น้องมัด40 บาทขาย
อืมหวาย
ขายยกขายย่อย
ไว้มากับพันหอย
ขายทุ่มเทไปเลย
อืม
เสือผ่า
หอย หอยหอย
ก่อนนะ มาขายอยู่นี่ ถั่ว ตั้งไอเดี๋ยวกลับมาก่อนถ้าที่ได้ซื้อ
ก็ชื่อเนี่ย
โอ้มีโรตี ซ่องบ่แพงเขาบ่ได้พี่น้อง เค้กบ่ซ่องเขาบ่ได้ก็เลยอยู่
เชฟญี่ปุ่น
เดี๋ยวโรตี
มาจากประเทศญี่ปุ่นพวกคนลาว
อืมเคป
แผ่นเท่าใด
ขายเป็นละเศร้า
เออเอาให้แน่
สามแผ่น 50เอาจักแผ่นเนาะ
แผ่น20 บาท
เอาสามแผ่น
สามแผ่นเนาะ
โอ้บ่าวครับหิวข้าว
บ่แมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา100 บาทได้จังกันวะ
100 บาทได้หกก้อน
เออเอา100 บาทเอาเมื่อฝากเรียนอีหลานะ
เข้าตลาดอยู่บ่
ฮะ
เจ้าสิเข้าตลาดอยู่บ่
กลับมาแล้วสิเฮ็ดให้นะครับ
เขา
เดี๋ยวมันสิเหี่ยวออกมาจากเอาเนาะ
เออบ่เอาให้ข่อยอันหนึ่งข่อยสิกินก่อน
โอ้ ยอย่าว่าเป็นลายกับแท้
อืม ขนม
ชื่อแล้วขนมปังเลยกี่บ่ว่า
ถ่ายค่ะ
อืม
เฮ้ย สบายดีเด้อบ่ลูก
จะเลือกเอาเจ้าสิเขาช่องไหน
มานั่งซื้อไข่มดแดงหมดดับ มันเข้าหมัดละ10
อืม
บาทนั่งซื้อซอยหน่อยนะ
ไข่มดแดงมดดำมะลิ
ก่อนก็ได้
อุ๊ยเขียดน้อย
ชุมเจ้าจะมาถ่ายยูทูบซื้อเดี๋ยวจะมาถ่ายชุบข่อยเด้อ
ถ่ายพวกขายบอก
<laughs>
ถ่ายแล้วต้องซื้อเด้อ อันค่าถ่ายนะซื้อซอยเด้อค่าถ่ายนี่ซื้อซอยเด้อนี่
อืม
นี่มันนี่เด้ เอาเลยเอาพัก มันนะ มาสิเบรกเมื่อไหร่
อุ๊ยลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่ๆ
ไม่5 บาท
ไม่เท่าเนี่ย
20 บาทตัวนี้
โอ้ เอาสองไม้
เออ
ไม่เท่าไรเจ๊
ไม่5 บาทตัวนะ
โอ้ยเงินกีบเขาได้สะเนาะ
เออสี่ไม้6,000หนึ่ง
สี่ไม้หก
แม่น ร้านแล้วบ่น้ำจิ้ม
โดย ลูกชิ้นใหญ่พี่น้องจักเขาฮ้องลูกชิ้นหยังหือ
นี่บ่
อืม
เนื้อหมูได้ตัวนี้
อืม
อันนี้5 บาทบ่หรือ1,000 กีบ
ไม้ละ5 บาท5 บาทสี่ไม้6,000
คือเก่าเนาะ
มีทั้งปิ้งทั้งขอบใจเด้อโดย อืม
เจ้าบ่แม่ไปซักยาลูก แม่ไปซักยาทำไมแม่มาดอก
ฮะได้ยังไงเลย
ลูกชิ้นใหญ่
ไอ้อยากมาซื้อขนมอันตัวเขาทอดเป็นหางเผิงนี่ใช่ไหม
คือว่าเฮ็ดยับไปนี่
มาไปนี่
ปี มาสี่มาขนาดนั้น ลงเอา
ซ้ำ
เด้
บ่มี
อืม สองอัน ยังสองชิ้น เอาบ่ ยังสองชิ้น
ยังอยู่
เด้น่ะ
บ่แม่นก็จะเอาแล้วบ่
ยังติ มีคนเอาแล้วแม่น่ะ
เอาแล้ว
อ๋อหมดแล้วบ่ สั่งไว้บ่
คันโลนี่โลเท่าไหร่เหรอ
โอ้ยไอเย็น
เออ10,000
หือ
งาน
เอาไหม
สั่งไว้บ่แบบเอาบ่
สั่งเลยบ่เอาเท่าไหร่มาอย่างเอามาอย่างเอา
อืม
เอาบ่พักไปอันน้ำสลัดย่างอยู่เมื่อไรเอาไปเฮ็ดกินมื้อแลงเนาะ
อืม
มัดเท่าได้สลัด
แม่น
10 บาท
มันจะขาดกัน มันจะซ้ำ เบิ่งลุ่ม เอาหมักไหม้ใส่น้ำเนาะจั่งแซ่บ
เน็บเนี่ยเน็บมันยังหลุดยังหลุดเด้ หลุดกัน
เอาเท่านี้ก็พอเพราะว่าไปใส่หลายอย่าง
เด้นี่
มักเด่นใหญ่บ่มีนะ
เล่นไง
อันอื่นเด้
ไปเด้อ
เอาหอมปอแม่มา ส่งเสือนะ
อืมเสื้อกันหนาวเนาะ
เจะตัวเท่ๆเนาะ
มีตัวงามๆของผู้ชาย ค่ะนี่ก็มีแต่ตัวงามๆ
เอาเหลือเงิน10 บาท ทำบันไดเฮาไม่ยากหรอก
ใช้
เลือกกล่องงามๆ อุ้ยมีอันนี้นำอีก
เอาอีเหลตัวเขียวนะ เอากระปูอาร์ตนั่น
มีอิหยังเขาเอิ้นอิหยังวะชาบูบ่พี่น้อง ชาบู เอ้ย มีชาบูอีกเดะ
ฮะ สิ้นละจักบาท
จั่งเดะ
สิ้นละหาไปได้
แม่นบ่บ่แม่น3 ชิ้น 20บ่
มามามา
น่าสิคิด
มันอยากได้จะได้ดุ
ไม่เอาตัวนี้
อย่าขี้คุ้งเด้อ นี่
มาพี่สาธุ
ชิ้นแนวใดนี่
5 บาท
แล้วก็ตัวนี้
เอา
กับตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้แซ่บ
มีไข่มีหลายหน้า
แล้วก็ตัว แดงน่ะนี่
ไข่สร้างก่อไข่ใหญ่ๆนี่คือ
อย่าชี้คุ้งลาย
ไข่ไดโนเสาร์นะ
ไข่ แล้วก็บอกมา
พอเด้อพอเด้อนี่นะพอดีชาวบาทนี่
อ่ะ
เอา100 บาท
โม่ เอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวนี้นั่น
25 บาท
พอดีจะหาบาทได้นี่
เอา 30 เลย
เอาปูอัดให้แหน่
ไม่กินเมื่อย
ห่วยเอาว่าจะไปกินคุณควัน ให้เราปิดหายเลยกะ
เออเนาะ
น้ำจิ้มมันใส่เมื่อกินเพื่อน
ไม่เนี่ยไม่
มึงจะไปซื้อแนวควันบ่
จับมาโลด มันคือบุยไปได้จ้ะ
เดี๋ยว
ฮะ
สาว เอาให้เราแหน่ปูอัดน่ะ
ได้ปะ
เต่ากระดา
สี่ชิ้น
ใส่ทงยาง
เอาปูอัดสี่ชิ้น
เอาไปเลย น้ำนี่ไง
มันก็ยังบ่เห็น
ทงยาง
เหมาะ เอา ลูกชิ้นไทยเนี่ย อีเป้
มันก็ยังบ่เห็นนาน
เป้เอาถุงยางให้เราก่อนเจียเห็ดอันนี้